อีพีที่หนึ่งบัตรนี้วันที่สิบสองเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่21ที่ข้าพเจ้านายป็นทพงพิสาลเทจขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขละเพียรชนะในบทสตรอย่างต่อนเนื่องด้วยเถอดสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัันตุเทวตาสัตรรมังมุนิราชสะสุนันตุสะะักขโมฆขทงัง สเคกาเมจะลูเปคิลิสีรละตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปลเถจะคาเมตะลุวะนาคาหเนเคหวัตถุมะหิเคเตคุมมาจายันตุเทวาชะลทะะละวิสะเม ยัคขะขันทภะนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาธุโมหิสุนันตุธรรมัสาวะนกาโลอะยำภะทันตาธรรมัสาวะนกาโลอะยำภะทันตาธรรมัสาวะนกาโลอะยำภะทันตา น, to いいนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ um ัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีธรรมังสารนังขฉามิทุติยมปีสังขังสารนังขะฉามิตาติยมปีพุทธังสารนังขฉามิตาติยมปีธรรมังสารนังขะฉามิตาติยมปีสังขังสารนังขะฉามินตทิเมสารนังอันญญงพุทโทเมสารนังวะลัง เอเตนะสัจวชเชนะโสติเมหนตุสัพพทานาติเมสรนังอันยังธรรมโมเมสารนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหโตุสัพพทานาติเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหโตุสัพพทา